ก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับที่ดูกันอยู่ประจำที่ช่อง Mark AP แล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมท่านผู้ชมครับในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูสิ่งที่ เป็น mod มาก่อนแต่ตอนนี้มีของจริงแล้วหลายๆคนอาจจะบอกว่าพี่เฮ้ยปีกนกแดงมันยังไม่มาเลยทำไมพี่ถึงแบบมารีวิวปีกนกขาวปีกนกแดงนี่คือหมายถึงเซ็ตของมันที่เป็นตัวมีเสื้อนะครับผมมีรองเท้าปีกปีกนกแดงนั่นเอง นะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยปีกนกแดงหลายๆเซิร์ฟเอาเข้ามาแล้วเพียงแค่เซิร์ฟไทยเนี่ยยังไม่เอาเข้ามาแต่ยืนยันแล้วแน่นอนว่าปีกนกแดงมีจริงๆแน่นอนแต่วันนี้นะครับผมก็เราจะมารีวิวปีกนกขาวกันใครจะคิดว่ามันเป็น mod ก็แล้วแต่ท่านนะครับแต่ผมบอกเลยว่าอันนี้มันเป็นของจริงแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเข้าในส่วนของตัวปีกนกขาวนะครับเรามาขอขิงความแม่นของ Mark AP กันหน่อยดีกว่านะครับผมเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้รีวิวในส่วนของชุดครอบบ้าไปนะไม่ใช่ชุดครอบบ้าชุดแรมเพจนะครับผมเป็นชุดระดับตำนานชุดที่สามไปนั่นเองนะครับผมว่ามันมีท่าอะไรแถมมาบ้างโดยการคาดการณ์ของ Mark AP นะครับผมซึ่งในตอนนี้เนี่ยมันก็ได้หลุดตัวเต็มของจริงที่กดกดแบบแถมตัวแถมกดเข้าดูได้แล้วนะครับผมว่าของแถมของชุดมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันตรงกับที่ Mark AP ได้พูดไว้หรือเปล่านั่นเองให้ผมพูดมากเกินไปปะวะผมรู้สึกผมพูดมากเกินไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะอ่าตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นของจริงเลยนั่นเองนะครับผมเวลาเรากดเข้าดูชุดระดับตำนานนั่นเองนะครับเนี่ยเป็นไงคือแบบ คือแบบไม่อยากจะโม้ว่ามันเหมือนทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นท่ากดเปลี่ยนท่าท่ากดเปลี่ยนชุดนะครับท่าเต้นหมู่ท่าแอนิเมชันเปิดตัวนะครับคือแบบเหมือนทุกอย่างอะนะอืมไม่อยากจะโม้หรอกนะครับเวลากดเข้ามาแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นพวกประวงประวัตินะครับผมอ่านไม่ออกเป็นภาษาโปรตุเกสนะครับนะแล้วก็ในส่วนของท่านะครับผมตัวนี้ก็เป็นท่าเปลี่ยนชุดเลยที่มันพิเศษกว่าชาวบ้านเขานะครับผมซึ่งสองชุดแรกที่มาเนี่ยมันจะเป็นท่ากดใช้ปกตินะครับแต่ว่าตัวนี้คือแบบเป็นท่าแบบกดสามารถเปลี่ยนชุดได้ไม่ว่าคุณจะใส่ชุดไหนอยู่พอกดท่านี้ในเกมปุ๊บเนี่ยคุณก็จะเปลี่ยนเป็นชุดนั้นเลยเป็นสีพิเศษนะครับผมนะและตัวนี้ก็เป็นท่าเต้นหมูนะครับผมท่าเต้นหมูก็เป็นท่าที่เราได้พูดถึงกันไปในคลิปที่แล้วเลยแล้วก็แอนิเมชันก็คือแบบตรงเป๊ะอ่ะเออตรงเป๊ะทุกอย่างนะครับผมไม่อยากจะโม้หรอกอืมแล้วก็จะมีตอนถือตอนเอ่อตอนยืนนะครับผมตอนยืนเมื่อเราใส่ชุดเนี่ยก็จะมีวงแหวนทางด้านล่างแบบนี้เลยนะครับผมสักครู่นะฮะอ่าเป็นแบบเป็นแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่าเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเป็นวงแหวนไฟแล้วก็มีสัญลักษณ์แรมเพจนี่อยู่ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีการเปลี่ยนสีเป็นไฟเป็นอ่าสายฟ้าด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็เวลากดเข้านะครับผมกดเข้าเปลี่ยนก็จะเป็นตามนี้เลยคือชุดเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีตามแรงเหมือนกับชุดก่อนๆเลยพวกบูย่าครอบบ้าอะไรก็เหมือนกันเลยนั่นเอง นะครับผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมเอามาโม้เฉยๆว่า Mark AP แม่งโคตรแม่นนะอืมนะครับผมแล้วก็ถัดไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูตัวปีกนกฟ้ากันดีกว่านะครับผมต้องย้ำอีกทีว่าไม่ใช่ mod นะอย่าบอกว่า mod นะฮะอ่ะก็เป็นตัวนี้เลยสำหรับตัวกางเกงปีกนกขาวเอ้ยไม่ใช่ปีกนกฟ้าตอนแรกว่าพูดว่าปีกนกฟ้าปะลืมไปแล้วนะครับเป็นปีกนกขาวตัวนี้เลยนะครับผมมีทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงนะครับผมตัวนี้ก็เป็นกางเกงปีกนกใหม่นะครับผมเพราะว่าตอนแรกเนี่ยปีกนกแดงเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับผมเขาเลยทำเซตเพิ่มเข้ามาแต่ในส่วนของปีกนกขาวเนี่ยมันเพิ่งเอามาทำนะครับผมแล้วก็ เอ่อเป็นลายใหม่เป็นเซตใหม่เลยนั่นเองนะครับผมในส่วนของสีที่เปลี่ยนไปมันก็จะต่างจากของที่เป็น mod นะครับผมเพราะของที่เป็น mod เนี่ยมันจะดูแบบดำแบบดำทึบไปเลยแล้วก็สีมันจะแข็งๆนะครับผมเพราะมันเกิดจากการวาดขึ้นมาใหม่หรือว่าวาดทับจากของเดิมลงสีใหม่อะไรประมาณนี้คือสีมันจะออกแบบดำๆเทาๆขาวๆอะไรประมาณนี้นั่นเองเนาะตัวนี้ก็เป็นกางเกงนะครับผมแต่มีแค่เพียงกางเกงอย่างเดียวเนี่ยเราไม่รีวิวฮะมันมีตัวรองเท้ามาด้วยท่านผู้ชมรองเท้าขาวนะครับผมเป็นลักษณะคล้ายๆกับรองเท้ายี่ห้อหนึ่งที่มันแบบแพงๆนะครับผมสำหรับตัวผู้ชายนั่นเองเนาะแต่ว่าตัวผู้หญิงก็มีนะฮะอ่าตัวผู้หญิงก็มีตามนี้เลยนะครับผมในส่วนของตัวอ่ารองเท้านั่นเองนะครับผมคือแบบ รองเท้าเป็นรองเท้าขาวท่านผู้ชมแล้วก็พื้นเทารองเท้าผู้หญิงก็เป็นตัวย้อมสีกางเกงอ่าตัวตัวย้อมสีรองเท้าขาวเดิมนะครับผมที่เอามาย้อมสีนั่นเองเนาะอ่ะก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับผมสัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปปีกสีดำนะครับผมอยู่ตรงอ่ารองเท้าเลยเหมือนกับเป็นโลโก้อะไรประมาณนี้นั่นแหละผมว่าของของผู้ชายถ้าใส่แยกอ่ะน่าจะสวยนะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมหลายๆคนอาจจะพูดว่าเฮ้ยพี่ลองใส่แบบนี้เนี่ยมันจะคือเหรอคือชุดแบบมันเป็นชุดบอทอะมันจะคือเหรอใส่กับตัวอืมกางเกงปีกนกใหม่อะไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้เลยนะฮะแน่ตัวนี้เป็นการใส่กับแบบรองเท้าแตะกับเสื้อกล้ามเลยนะครับผมในส่วนของหมวกเนี่ยก็ไม่ต้องสนใจเพราะมันเป็นของใหม่ที่จะมาในแพทนี้นั่นเองอ่ะแอบใบ้ๆด้วยเป็นไงหมวกโคตรน่ารักแต่ไม่เกี่ยวกับชุดเลยนะฮะ นะครับผมตัวนี้ก็เป็นกางเกงปีกนกขาวนะครับผมเวลาใส่กับพวกกล้ามหรือว่าใส่กับรองเท้าแตะนั่นเองตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวรองเท้านะครับผมที่ใส่คู่กับกางเกงปีกนกขาวเลยนั่นเองนะครับผมก็เป็นลักษณะตามนี้เลยนะครับสังเกตจากรูปย่อนะครับผมว่ามันมีจริงๆแน่นอนแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจว่าตัวยี่สิบเพชรเนี่ยมันจะมาแบบนี้จริงๆนะครับผมเพราะมันไม่ใช่อยู่แล้วมันเป็นเพียงแค่การดึงข้อมูลล่วงหน้าเฉยๆนั่นเองนะครับผมเวลาลองใส่ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมในส่วนของการใส่คู่ของเซตปีกนกขาวนั่นเองต้องบอกก่อนเลยว่าพวกเสื้อหรือว่าชุดอื่นในเซตเนี่ยมันอาจจะไม่มีนะครับผมมันอาจจะมีเพียงแค่ตัวกางเกงแล้วก็รองเท้านั่นเองนะครับผมถามว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเข้าตอนไหนผมก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะเพราะว่าปีกนกแดงเซตมันก็ยังไม่มาเลยในส่วนเซิร์ฟไทยนะครับผมเซิร์ฟไหนเข้ามาเซิร์ฟแรกเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเลยก็แล้วกัน นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้สำหรับเซตปีกนกขาวนะครับผมก็ตอนนี้มี skin อ่าหมัดเข้ามาใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดู skin หมัดกันด้วยนะครับผมว่ามันจะสุ่มออกยากหรือเปล่านะฮะ มา ยอมรับไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยหลายคนบอกว่าแบบออกง่ายมากพี่ออกง่ายจัดๆนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าออกง่ายจริงหรือเปล่านะฮะ ไม่เห็นง่ายเลยวะท่านผู้ชมแต่จริงผมมีแล้วนะผมจะเอาชุดมวยปล้ำเฉยๆนะฮะ ผมจะเอาชุดมวยปล้ำเฉยๆแหละไม่ได้เอาตัวหมัดหรอกนะฮะ อ่าตัวนี้เป็นกระเป๋าใหม่นะครับผมเป็นเซ็ตกลางการ collab กับ เอ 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 นั่นเองนะฮะ โอเคก็ยังไม่ออกนะท่านผู้ชมอ๋อมีการแลกตัวนี้ได้ด้วยใช่ปะแลกหมัดได้ด้วยใช่ปะหรือเปล่าแลกได้ปะ แต่ผมจะเอาชุดได้ผมจะเอาชุดมวยปล้ำอ่ะท่านผู้ชม โหต้องสุ่มไปเรื่อยๆเลยใช่ปะเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god ปิดไปแจ้งเตือนไปเลยกันละกัน ได้กล่องศพมาแล้วนะครับผมเป็นกล่องศพ Westing หรือว่าเซตมวยปล้ำนั่นเองนะฮะ อ่าก็กดไปเรื่อยๆเลยนะฮะเนี่ยโอ้โหมันมันออก โอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยอ้าวหมัดออกท่านผู้ชม หมัดออกแถมได้ชุดมาด้วยนะครับผมแพ็คเอโรสตาร์นะครับผมตัวนี้ก็เป็นอ่าเซตใหม่เลยนั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามันเป็นลักษณะประมาณไหนนะครับผมในส่วนของเซตมวยปล้ำตัวนี้นั่นเองนะครับผมมีโคตรเท่ท่านผู้ชมยังกับแบบการแปลงร่างนะครับผมแปลงร่างเป็นชุดอะไรแบบนี้เลยเนี่ย อ่ะเวลาใส่เต็มๆก็จะเป็นตามนี้นะครับผมโคตรเท่เลยท่านผู้ชมลองใส่กับหมัดมันหน่อยดิ Ember Fist เนี่ยผมดูดิมันจะเข้าหรือเปล่านะฮะอ่าใส่กับหมัดมวยปล้ำหรือว่าหมัดแมกมาหรือว่าหมัดมังกรไฟหมัดอะไรก็เรียกไปเถอะ นะครับผมก็เป็นตามนี้เลยนะผมถือว่าเฟี้ยวนะผมกิจกรรมตัวนี้สุ่มได้ถึงวันที่เท่าไหร่เอ่ยสุ่มได้ถึงวันที่สามมิถุนายนนะครับผมก็ใกล้แล้วไหมมันมันกิจกรรมมันมาแป๊บเดียวนะฮะ แล้วก็แล้วก็จะมีเป็นตัวตู้สุ่ม skin ปืนกับตู้ diamond มาใหม่ด้วยนะครับผมใครยังไม่สุ่มก็ไปสุ่มกันได้นะครับผมเหลือสามสิบสองวันนะครับผม skin ตัวนี้ก็เป็น max สิบ damage หนึ่งแม่นยำสองเฮ้ยผมถือว่าดีนะแล้วก็ลายมันเท่ด้วยนะเนี่ยหมดกี่เพชรไปคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะฮะโอ้โหไดมอนด์รอยัลใหม่นะครับผมหลายๆคนคือแบบโหชอบตรงผมมากๆเลยนะครับผมใส่เสื้อก็หลายๆคนใส่เสื้อผมเห็นเยอะแล้วนะเมื่อคืนน่ะใส่เสื้อตัวนี้นะครับผมก็ไปสุ่มกันได้นะครับผมระยะเวลาก็อ่าตามนั้นเลยนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัว อ่าตัวไหนอีกล่ะเดี๋ยวนะตู้มันก็หมดตามเวลาอ่าตัวตู้นะตัวตู้นะครับผมก็สุ่มได้ถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับผมในส่วน Diamond Royal แล้วก็ตัว Max สิบนะครับผมสุ่มได้ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนเลยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เหมือนว่าจะมีพวกร้านค้าเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นตัวนี้เลยนะฮะก็จะมีของมาขายนะครับผมตารางเวลาก็ตามนี้เลยนะครับผมนะไม่รู้ว่าพอมันหมดแล้วเนี่ยมันจะเอ่อเอาออกหรือเปล่าแต่ผมว่าไม่ว่าไม่น่าจะเอาออกนะครับผมน่าจะเป็นเพียงแค่ลดราคาเจ็ดวันแรกที่ขายเท่านั้น นะครับผมก็มีของขายเยอะแยะมากมายนะครับผมไปซื้อกันได้ในร้านค้าเลยนะครับผมแล้วก็ดราม่าโกโรยอก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ไปสุ่ม <laughs> ไปสุ่มกันได้นะครับใครที่ยังไม่มีนั่นเองเนาะ นะครับผมแล้วก็ตัว เอ็ม แปด นะครับผมมาแล้วนะครับผมมาในตู้สุ่ม แปด ทีนั่นเองเหมือนว่าตอนแรกจะมีบั๊กอะไรด้วยใช่ไหมตู้นี้นะครับผมแต่ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะฮะตู้มาเพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้นนะครับผมก็ไปอย่าลืมไปสุ่มนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มี เอ็ก เอ็ม แปด Destiny Guardian นะครับผมแล้วก็พวกหินอัปเกรดก็สามารถซื้อได้ในร้านค้าเลยนั่นเองมาถึงวันที่สองมิถุนายนเท่านั้นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาประมาณนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับฝากนะครับผมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจุกรูมา